สวนส้มเจ้าจอมขวัญเป็นอีกตัวอย่างของยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ที่ประสบความสำเร็จ ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านหนองแวง ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ปลูกส้มเขียวหวานแบบยกร่อง 20 ไร่ มีส้ม 1,000 ต้น ให้ผลผลิตต้นละประมาณ 200 กิโลกรัม เป็นสวนส้มอินทรีย์ 100% ส้มรสชาติที่นี่ดีเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในชื่อส้มหนองคาย ส่งขายตามร้านค้าในจังหวัดหนองคาย จังหวัดใกล้เคียง และยังส่งขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ผลผลิตส้มเขียวหวานหนองคาย ลูกใหญ่ ผลดก ฉ่ำน้ำ รสหวาน สามารถรับประทานผลสด หรือนำไปคั้นน้ำตามความต้องการ นางสาวฤดีพวงจำปา เจ้าของสวนส้มบอกว่า ตอนนี้สวนมีส้มที่กำลังให้ผลผลิต และต้องการเปิดสวนให้ท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยคิดค่าชมคนละ 50 บาท สามารถนั่งเรือชมสวน เก็บส้มรับประทานสดจากต้นได้เลย และยังได้ส้มเขียวหวานหนองคายคนละ 1 กิโลกรัม กลับไปรับประทานที่บ้าน หรือสามารถซื้อส้มสดจากสวนในราคากิโลกรัมละ 35 บาท เปิดรับเฉพาะผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด-19 ครบ 2 เข็มแล้วเท่านั้น หากองค์กรหรือกลุ่มใดสนใจนั่งเรือชมชิมช้อปส้มในสวน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 099-635-1945 ด้านนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าหนองคายกล่าวว่า สวนส้มแห่งนี้มีการบริหารจัดการที่ดี เป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรที่สนใจ หน่วยงานภาครัฐจะให้การสนับสนุนและส่งเสริมทั้งด้านการเสริมความรู้ทางวิชาการ จัดหาตลาด ส่งเสริมการขาย เชื่อว่าจะสามารถทำได้ง่าย อยากให้สวนส้มแห่งนี้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย และลูกค้ามั่นใจในผลผลิตส้มที่มีคุณภาพด้วย
สวนเราสามารถเข้ามาเที่ยวชมได้ทันทีเลยนะคะ สามารถเข้ามาเก็บกินเองที่สวนแล้วก็นั่งเรือชมนะคะ มีค่าบริการในครั้งคนละ 50 บาทนะคะ สามารถกินส้มบนต้นได้เลย แล้วก็ได้ส้มฟรีคนละ 1 กิโลนะคะ หรือถ้าเกิดชอบในรสชาติสามารถซื้อกลับบ้านเลยนะคะ ในราคาโลละ 35 บาทค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่สวนนะคะ ทางสวนขออนุญาตให้ฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็มนะคะ ส่วนที่เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีก็ไม่เป็นไรค่ะ